อาหารอิตาเลียนเนาะ <laughs> ไอ้เนี่ยเดี๋ยวมาเตรียมเติมเตรียมทุย แล้วเรียบร้อยครับ ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวมาเมืองกันว่าหน้าตาจะเป็นแนวใดหลังนี่ แต่หลังนี่ได้การเลยวะ เหลืองเลยอะ เป็นไง <laughs> ตอนไหนๆก็พอ ไก่แสบว่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวสู่กิน <laughs> เมนูคือไก่อบปี๊บไก่อบปี๊บนั่นมึงปี๊บเนี่ย สั่งปี๊บมาใหม่ๆเลยเขาจะล้างแล้วของหัน เดี๋ยวมาเมืองวัตถุดิบกันก่อน ก่อนสิเมืองวัตถุดิบแบบห้องทองกันก่อน กินอาหารอิตาเลียนเนาะ <laughs> ไอ้เนี่ย ไก่บ้าน ไก่บ้านนี่มาจากบ้านเลยมาจากอุบลนะ แช่แข็งมาเลยกับมีแบบ ซอสปรุงรสฝาเขียวซอสหอยนางรม ที่ขาดบ่ได้ก็คือบ่ได้แต่ยามมาเขา อายิโนโมโตะ รสดีน้ำตาลเกลือ กระเทียม อันนี้ก็เป็นอหย่างวะ พริกไทยดำเออขอบใจหลายบอกมาโหลด มีการซื้อมีแล้วก็มี ตะไคร้ มี เคยอย่างคือพริกอย่างคือ
พริกแห้ง
เออพริกแห้งน้อยนึงค่อยแบบเพิ่มความจวด แล้วก็สุดท้ายเพิ่มความหอมกันนี่ ใบมะกรูด แล้วนี่แนว เฮ็ดให้มันส่งโตอยู่ได้นะก็คือขวดเบียร์ บ่บอกยี่ห้อดอกมันบ่ได้หยัง เดี๋ยวมาเติมเตรียมเติมเตรียมทุยเติมเครื่องกันเตรียมเครื่องกันก่อนไอ้สัตว์ดอกเป็กหรือเปล่าวะดิวะโอเคก็ อันนี้ก็บ่ได้ซื้อดอกเอามาแต่อุบล ของ import มาจากอุบล ท่าทางพ่อครัว ตำแบบหยาบๆเด้อโยเด้อ
แล้วไม่ได้
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตู
พ่ออะไร ปิดจ้า
แจ๋ว โอ้แต่คือพ่อครัวอยู่เด้ อาชีพเก่าบ่นี่ สร้างตัดผมก็บ่ได้ตัดผมมาเฮ็ดกับข้าวลงเฮ็ดคลิปโอ้ ชีวิต คนดังไปไหนคนดัง <laughs> รอดบ่นี่เรียนมาอยู่บ่ลูกเสือน่ะ
เรียนมาเลยเนาะ
เออบ่ติดเดี๋ยวก็รู้เรื่อง เอาให้ฐานมันกล้าๆเลยนะโย
ได้
นี่เตรียมเครื่องกำลังได้ทีละ สากนี่จับถนัดมือดีครับคุณเคย จิ้มให้มันถึงเครื่องเนาะ เครื่องมันต้องเข้าเนื้อดีเนาะ ปกติถ้ากินเหล้าบ่ได้เฮ็ดดีปานนี้เด้ เอือบแต่เกียร์ก็บ่แฮงล่ะติ เป็นพ่อครัวจำเป็นมื้อนี้ ถูกปิดร้าน ย้านได้ต่อ พ.ร.ก. ฉุกเฉินอีกอยู่นี่ แม่งเป็นเดือนคักๆ ไผสิสั่งไก่อบปี๊บกับผมก็สั่งล่วงหน้าเด้อ จัก 2 เดือนเด้อ สิได้หาไก่บ้านไว้ท่า สิได้ขุนมันไว้
นี่บ่
เออ อย่าฟ้าวเด้อ อ้ายซิดก่อน เกลือจักหน่อย ให้มันนัว อันนี้ขาดบ่ได้ บ่ใส่แต่ยามมาเข้า
อิหยังไง
อายิโนโมโตะ
โอ้ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
<coughs> อันนี้ใส่นะโย
พอยัง
เอาละ นี่ ซอสหอยนางรม อย่าจับโดนมันสิแข็ง แต่ว่าจับหอยน่ะ เอาละ
หน่อยโพด
เอาใส่อีกก็สั่น ห่วย เออ แต่สิว่า โอ้ย ใส่นวดเลิกได้ เอาหวานๆ ใส่จังหน่อย หน่อยเดียวเด้อ อย่าใส่หลาย มันหน่อยโพด ตบมุกลงพอดี ห้องป๊อกป๊อก เอาละ
เอาละ
คุกลิก ล้างหลายๆ มือบ่มีหยังดอก เอาไก่ใส่บาดเฮา ถอยถอยถอยหลังมาตกดาดฟ้านี่ห่าเลยเด้
<laughs> ผู้อ้ายมันหอมใส่มา
เออ เอาใส่มันออกมา บ่เป็นหยัง โอ้ น่าหล่อเพิ่นจะขั่วดีแท้ว่ะ ดึงออกมาเลย เท้ามันน่ะ เออ เนี่ย พ่อครัวใหญ่เพิ่นบ่ต้องห่วงครับ ของแท้อยู่แล้ว เรื่องจกนี่บ่ต้องห่วง เรื่องจกบ่ต้องห่วง เรื่องยัดก็บ่ต้องห่วงคือกัน มืดปานใดก็ยัดได้ มือปุ่มๆ แนวนี้เป็นตาขนเข้าเก่งครับ จับขึ้นทีละสามฟอนบ่นี่
อืม
เหยียบนอกเนี่ยล่ะ อย่าสิยัดใส่แต่ใน <laughs> โอ้ ตัวซื้อเฮ็ดดีแต่ว่าอยู่ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาให้มันเข้าเนื้อครับ <coughs> บรรยากาศโควิดก็ กำลังสิตะเว็นสิตกดินครับ 5 โมงกว่าๆ 6 โมง ฟ้ายังแจ้งโคโลอยู่ คือฝนสิตกนี่บาง 4 โมงแต่ก็ บ่ตก บรรยากาศกำลังดีครับ 40 ดีกรี บ้าก็เข้ากันไปยังแหละ ถ้ากินเด้ เอ้ยอย่าสิยัดแห้งหลาย แต่ว่าต้องเติมน้ำก่อนเด้
เก็บหัวเก็บหัว
โยเขาบ่ทันเติมน้ำเด้ ในขวดอ่ะ
ถือว่าเขา
ลองทดลองทดลองเออไอ้หูยดอกตัวบ่มีทางลืมหรอกนะ ของแท้ ถ้าบ่เติมน้ำบ่ได้เด้ ใหม่ชิบหายไปปวงเลยขวดแตกเลย เอายัดยัดยัด บ่ต้องเอาลิ้นแตะเด้อบ่แม่นแนวนั้นเด้
อ่า
ได้บ่ล่ะ
นี่ใส่บ่ได้นะได้อยู่
เอาลองมึง น่าจะได้อยู่ดอก แต่ว่าเท้ามันบ่น่าจะได้เนาะ ตีนมันเอาปักไว้เทิงคอได้บ่อยู่
ได้
สุดยอดโคตรละเอียดครับการเฮ็ดของตัวแม่
เอาได้ดีบ่
มันถ้ามันอยู่ก็เอาไว้ได้ อยู่อีดอกเนาะ โอ้ไก่บ้านตัวนี้เนื้อหลายได้บ่จ่อยได้นี่ สุดยอด เฮาเตรียมไก่เรียบร้อยครับมาเมืองไฟบาด รอไฟอีกนิดเดียว เดี๋ยวก็ ได้ที่ให้ไฟมันได้ที่ก่อน มันถึงสิบ่ไหม้ก่อนสุก รออย่างเดียวครับรออย่างเดียวรอไฟให้มันกาก่อนจังซี่ล่ะ ไฟยังบ่ทันได้ที่เดี๋ยวสิ ไหม้ก่อนสุกก่อนเนาะ ฮะ พ่อครัวนี่สั่งตรงมาจากไทยนครินทร์พู้นเด้นี่ เคยอยู่โรงงานไก่มาก่อนก็สิละเอียดแหน่ ธรรมดา จากอยู่โรงงานไก่กลายมาเป็นช่างซ่อมบำรุงโคตรฉีกเลยชีวิต บัดซบที่สุด <laughs> โอ้ละเอียดแท้ว่ะ
เติมน้ำนี่
เอออันนั้นต้องเติมแน่เนาะ ถาด ชึบ มับเข้าไป
ทางนี้บ่ได้
เออ ได้เบิดทุกทางอะล่ะ โอ้โห ช็อตเสี่ยงตายเลยเด้นี่เด้ อยู่ปะ โอเคปะ
นี่ อันนี้เฮาสิอยู่บ่
รู้สึกว่าไฟมันแฮงโพดครับ ก็ขอเปิดมันก่อน <laughs> เสียว เอ้ย ได้อยู่ไปเรื่อยๆเลย ปล่อยเลยบาดนี้ ว่าผ่านไป 10 นาที มาเปิดเบิ่งว่า มันสิเป็นแนวใด ยกขึ้นเบิดเลยโย โอ้ย ยังบ่ทันปานใด เดี๋ยวทิ้งไว้อีก 10 นาที แล้วเรียบร้อยครับ ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าหน้าตาสิเป็นแนวใด <laughs> เปิด เฮ้ย <laughs> บ่เหลืองบ่ได้แต่กะโอเคอะขอให้มันสุกก็พอ <laughs> ลากไป40นาทีเลย เฮ้ยแต่ด้านหลังนี่ได้การเลยวะ เหลืองเลยอะ โอเค เอาลงเลยฮะเอาลงเลยนี่ยอดถาด
ต้อง
เออมือจับได้เลยมันมาห่อนมาได้ตรงนี้ นี่เดี๋ยวเอาถาดก่อนเอาถาดมาตั้งก่อน สละ โอ้ มับ ของแท้ตัวนี้ นี่ เอาปีกกันซี่เมืองซี่จิ้มเนี่ยปีกกัน บีเลย สู้กล้องแน่นอนตัว
อืม
สุกวะ
ร้อนจัด ได้อยู่
นะ จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มจักแสบบ่แสบไอ้ตักไปทั้งเข้มหมดละคือ เป็นไง <laughs>
ได้ได้อยู่
ได้อยู่คือ แสบอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
เอาอันนี้แน่นี่เขาจะตำมาเอาหันนี่ ได้วันสีหวานนี่
อืม อืมหวาน
แซ่บบ่แซ่บบ่ล่ะ
แต่ก็ได้อยู่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่
<laughs> ไอ้มักตรงนี้ล่ะบ่มีอันใดบ่แซ่บสุดยอดอีหลี
แซ่บเบิด
โอเคโอเค เดี๋ยวผมก็สิขอชิมไก่แหน่เด้อ ขอชิมไก่จักตนนะ ตอนหน่อยๆก็พอ ไก่แซ่บว่ะ ไก่มันแบบ ไก่บ้านเนี่ยมันนึบๆนะ มันนึบๆนะมัน โอ้กินแซ่บว่ะ ได้การเลยน้ำจิ้มกะ กำลังดีน้ำจิ้มสไตล์กรุงเทพ เทศอยู่อุบลก็สิว่าสไตล์อุบล
ไก่ตัวนี้คือสุภาพเลยวะ
จะว่าจังซั่น
เก็บหัวดีวะ
บู๊ยเก็บของงอเข้าวันผู้รักษาประตู เดี๋ยวมาปิดคลิปเดี๋ยวสิกินให้มึงก่อนจักหน่อย เอาเป็นส่วนเนื้อแล้วกัน มื้อนี้ก็เฮ็ดไก่ อบปีบ ถือว่าประสบความสำเร็จ ซิมึงแล้วของเทิงแซ่บ ไม่เข้าถึงเนื้อดีมันแบบ มักถึงนำ แล้วก็อบนานๆมันแห้งๆเนาะ แบบแซ่บ แล้วก็ จบด้วย ตำบักถั่ว กุ้ง สุดยอดครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอปิดคลิปไปทั้งซ้ำนี่เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังก็สิอัปโหลดลงใน YouTube ละเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ